อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยเนาะนาเอลเนาะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านตา ของแม่กัน ก็คือทวดของนาเอล แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แพร่นะจ๊ะ เย้ สวัสดีนาเอลแฟมิลี่วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการเก็บของขึ้นรถของตากันเปล่าเราจะบอกว่าเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดแพร่ เป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณตาของแม่เองหรือว่าเป็นคุณทวดของนาเอลนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เราจะไปป่วนจังหวัดแพร่กันนะ แต่คงป่วนไม่มากเพราะได้ข่าวมาว่า ร้อนถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า องศาเลย แต่ก่อนจะไปถึงนู่นนะดูตรงนี้ก่อน ตา ตาเป็นคนขนรถนะ ไอ้ขนของนะ ขึ้นรถนะขนรถขึ้นของแล้วเห็นไหมไปไหนมาไหนนะ เหมือนย้ายบ้านเลย ไม่เหมือนหรอกย้ายเลยแหละ ย้ายบ้านเลยแหละอันนี้สัมภาระสำหรับผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งนะ เหมือนว่ามันจะเต็มแล้วใช่ไหม ยัง ยังใส่ได้อีก เต็มแล้วแน่ ยัง ยังใส่ได้อีก สุดยอดคุณตาเลยจ้า วันนี้เรามีวิวข้างทางมาฝากด้วยนะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้เก็บไว้ให้นาเอลดูตอนโตนะ
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Just the other day I seen you. We caught it for a little while. You told me you were doing just fine, Man, it was good to see you smile. Memories running through my head. Feelings coming back, oh yeah. Yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied. I try to put it all aside. I try and try and try and try. Still, it's no use. Don't know what's going on with
ถึงแล้วจ้าบ้านตา นี่ ดูตากัน นู่นยายอยู่นู่น
ปิ้งไงเนี่ยปิ้งกับเผา
ถึงแล้วจ้าจังหวัดแพร่
อันนี้เข้าตู้เย็น
ตาสวัสดีค่ะ นี่ดีค่ะ โอ้นี่ตาเตรียมอะไรไว้เนี่ย
จิ้นจะกินจิ้นแล้วเนี่ย
ตากินอันนี้เหรอ อร่อยไหม
อันนี้เข้าตู้เย็นด้วยก่อนแต่ว่าเอาใส่ถุงไว้เข้าตู้เย็น
เออ
มันมีถุงมาด้วยถุงก็มี
เราต้องการซับด้วย
อืมต้องนึ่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 งก่อน
เดี๋ยวพาไปหาพี่สาวยาย
ว่าวันนี้มันใส่ถุงนึ่งปอกเข้าตู้เย็นก่อนปอกไว้กินเนี่ย
หน้าเหมือนยายเป๊ะเลยพี่สาวยายสวัสดีค่ะ ยายปุ่น
อ่า
เอ๊ะเอ
สวัสดีจ้า
หมากัดไหมอ่ะ สวยไหม อันนี้เป็นบ้านของของลุงแต่ลุงไม่อยู่ลุงไปเที่ยว ฮ่องกง อุ้ยอุ้ยเลี้ยงหมาไว้ในบ้าน กลัวหมา บอกว่าถ้าไม่ ห้ามอยู่ไกล
มันห่วงเข้า
มันกินข้าวเดี๋ยวมาออกมาแล้ว
เหมือนหวังมันแบบเหมือนเมื่อกี้นี่ โอ้ย
สวยนะร่มรื่นดี อันนี้เขาเรียกศาลใช่ไหมของคนเหนือ เห็นมีทุกบ้านเลยแบบเนี้ย มีแบบเนี้ยทุกบ้านเลย
มันจะปุ๊ดวะนี่
แม่
มันจะปุ๊ดวันนี้กำลังว่าเนี่ย
มันไม่น่าขาดแต่ว่าต้นไม้จะหักหรือเปล่า
ว่าเฮ้ยต้นไม้มันโตกูอีก มันพุ่มยังกับกูอีก
กล่ะ
ไง
เฮ้ยลูกนี้ถ่าย โอ้เธอต้องขาดจ้ะ
เจียกมันพู เจียกมันพู
โอ้ไม่น่าเรี ปิดเลยลูกยีขาไว้ก็ดี จะได้เห็นตอนยีนกล่วงอะ
ปกติกระดิกกับรับกูเลยอ่ะ
ค่ะจ้า
เลย ปัจจัยดินมันมีน้อย ดินมันมีน้อย
รั้วบ้านเขาทำสวนนะเขาทำเชื่อมกันนะก็ดีนะไม่ต้องเข้าทางนู้น
กำนอดว่า
โอ้ยไก่ ไก่กุ๊ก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  ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอาเก็บไว้ให้นาเอลดูไก่ มาที่แพร่ สอง สองปีมาเพิ่งมา พอมาถึงเขาถามว่าทำไมอ้วน เราจะตอบยังไง ก็ไม่ได้ตั้งใจจะอ้วนไม่เป็นไรทำไง แต่ที่สวยมากนะที่สวยจริงๆอยากพาไปดูนิดนึง อืม
หนูเอาไหม เอาไหมครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
จับไก่หนูเอาไก่ไหมครับ
ไหม ไหม
เอาไก่ไหม
มามาไปดูไก่ใกล้ๆไป
เอาไปดูไก่เร็วๆนู่นนู่นนู่นไก่
อ่าไปดูไก่ไปดูไก่
เดินได้ได้
โอ้
ได้ที่ความนั้นน้องเมย์
สองขวบค่ะ
ขวบครับ
อืม
ไม่เอาจักรยานมาให้มันปั่น
โอ
ปั่นจักรยานเก่ง
้ ไก
เหรอ่ อืมเอาจักรยานปั่นแกงงี้
แต่ว่าถ้าร้อนน่ะหน้าจะออกแดงเลยหน้าแดงร้อนไม่ค่อยได้
อืม เออเออ
เนี่ยมาดูไก่ไก่ขุดหลุมนอนนี่มา
เอาจับไก่เร็วๆจับไก่
นี่นี่ไก่ขุดหลุมนอน
เอาไหม
อันนี้ถ้ามันร้อนมันจะทำมันจะขุดรูอยู่อย่างนี้เหรอ อ๋อมันเลี้ยงลูกนะเอล ลูกไก่แมมแมมนมแม่
เห็นลูกไก่ไหมมาดูนี่มามาดูใกล้ๆมา
ที่ว่าพอทอด
นี่ <laughs> ไก่ไก่หนีไก่หนีแล้วไก่หนีแล้ว
เอากุ๊ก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 ไก่เอากุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไก่มันจะกลัวเลย
กุ๊ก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  เอากุ๊ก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 
โอ้ไก่มามัมมัม
เอากุ๊กกุ๊ก เอาเอาหนูวัน
อ่ะลองป้อนป้อนไก่มามัมดูอ่ะ
เอากุ๊กกุ๊ก
อ่ะอันนี้ป้อนไก่เอ
ฮ่าฮ่า
อป้อนไก่มัมมัมโอ้ไก่หิวเลย
นั่น นั่น
ดูหน้านาเอลนะ
อืมไก่มัมมัม
กุ๊ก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 ไก่
ร้อน
อืม
ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่
ไก่มัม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 อะ ไก่มัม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 
ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่
เห็นไหมไก่กำลังมัมมัมป้อนไก่
หมดแล้วมันเนี่ยหมดแล้ว
ป้อนไก่มัมมัมเอ
เออ
เออ
อโอ้ไก่มัมมัมใหญ่เลย
ไก่เดี๋ยวเราก็มามัมไก่
อืม ใช่นี่ป้อนไก่
เล็กหน่อยพอไก่โต
ใช่ ไก่บอกอิ่มเลยโอ
ไก่พวกนี้มันจะไปอยู่ในท้องเรา
้
เนี่ย ตรงเนี้ยเมื่อก่อนอะร่มรื่นกว่านี้มากเลยนะ มีต้นไม้ที่แบบว่าเยอะมากแล้วก็วิวสวยมาก อันนี้น้ำมันไหลไหมอะยาย เนี่ยน้ำเนี่ย มันยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหม โอ้ยแต่สวยเนาะดูจากภาพจากอะไรแกวิวมันสวยวิวมันได้ นี่ต้นขนุน ถ่ายรูปสวยมากเลยฮะ พ่อขับดิ เราจะไปเซ็นทรัลลำปางกัน เช้าวันแรกของจังหวัดแพร่ ตื่นมาพร้อมกับสิ่งนี้ มีไข่เจียว อันนี้ตื่นมาทอดเอง นี่หมูยอทอด แล้วนี่แกงอะไรไม่รู้ ของคนเหนือ ไม่กล้ากิน เดี๋ยวจะลองชิม อันนี้น่าจะแกงแคไหมอะ ของคนเหนือ ตื่นมาไม่เจอใครเลย งงมากแต่ตื่นมาทำสองอย่างนี้ให้กับลูก อันนี้น่าจะกินไม่ได้ เราออกไปดูกันเขาหายไปไหนกันหมด ไป อ๋อ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง เจอแล้ว เจอตัวแล้ว แล้วตื่นมาทำไมแต่เช้ากันก่อน มีตรงไหนอีก ตรงนี้อีกหนึ่ง หลับจ้า หลับจ้า หลับปุ๋ยเลยจ้า ค่อยๆย่องจ้ะ ค่อยๆย่อง อันนี้ไม่เช้าแล้วนะทุกคน นี่เก้าโมงกว่าแล้ว แดดคือแรงร้อนมาก นู่นไงสองคนพ่อลูก ไม่เห็นหรอก แม่ก็ไม่ออกไปถ่ายหรอก มันร้อนจริงๆ เคยเห็นไหม ใครเห็นไหม นี่ มันร้อนมากอะทุกคน มันร้อนจริงๆ ร้อนแบบ สี่สิบสอง เมื่อวานมา สี่สิบสอง องศา เนาะ บ้านคนโบราณเนาะ เขาก็จะปลูกหมากไว้อย่างนี้เนาะ ปลูกหมาก ปลูกอะไรอย่างนี้ไว้เนาะ นี่ บ้านนู้นมะม่วงดกมาก ดกจริง นี่ หน้ามะม่วงเนาะ แต่เมย์เคยมาตอนหน้า หนาว หนาวจริงๆ เดี๋ยวแอบไปดูสองพ่อลูกนั้นนิดนึง เสี่ยงชีวิตไปเลยนะเนี่ย มันร้อนมาก รองเท้าใครไม่รู้เราก็ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน ไป น้ำยังไม่ได้อาบอะนะ หน้ายังไม่ได้แต่งอะ กลัวไหม อยากกลัวเลย ไปดูกัน ทุกคน คือมันร้อนมากเลยนะ ไม่น่าพาลูกออกไปเดิน เก้าโมงเช้าแต่แดดเหมือนแบบเที่ยงอะ นี่คือเก้าโมงเงียบสงัด เมื่อวานจะถ่ายต่อแต่แบตหมด ได้มาเท่านี้ สองคนพ่อลูกอยู่นู่น น่าจะไปดูวิวน้ำแห้งไหมอ่ะ ไปดูกันไหม อยากไปดูไหม นี่เมย์ซูมสุดฤทธิ์เลยนะเนี่ยไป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 ดู แต่ไปขอไปใส่เสื้อก่อนนะ ไม่ไหวร้อน แดดมันไม่ไหวจริงๆแม่ก็กลัวคนจะกลัวด้วย ทุกคนตัดสินใจแล้วว่าไม่ไป เพราะว่ามันร้อนมาก แล้วก็แม่ยังไม่ได้อาบน้ำ แล้วก็ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยด้วย ไปแค่หน้าบ้านพอแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ วันนี้จะกลับกรุงเทพแล้ว ถ่ายทางกลับให้ดูแล้วกันเนาะ <sighs> ได้แค่นี้นะคลิปเนี้ย